ก็วันนี้จะกลับมาในวิดีโอสอนการใช้งาน Inspect Mode ใน Browser Google Chrome นะคะ ในตัว Inspect Mode เนี่ยก็คือตัวที่เป็น Developer View นะคะ เพื่อที่จะให้เราสามารถแก้ไขโค้ด แก้ไข text หรือว่าเปลี่ยนสีบนหน้าจอของเราได้นะคะ ก็คือจะสามารถทำให้เราแก้ไข HTML JavaScript CSS อะไรพวกนี้ได้บน Browser เพื่อที่จะ preview ก่อนการใช้งานนั่นเองนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะนะก็จะมาสอนวิธีแบบง่ายๆนะคะ ในการ inspect เพื่อแก้ไขตัวหนังสือ แก้ไขสีกันนะคะ ก็เราสามารถไปที่ Browser Google Chrome ของเรานะคะ แล้วก็คลิกขวา หลังจากนั้นให้เลือก inspect นะคะ พอเราเลือก inspect ขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็จะมี 2 แถบขึ้นมาให้เรานะคะ ในหน้า elements เนี่ย มันก็จะมี HTML และก็ CSS มาให้เรานะคะสำหรับคนที่อยากจะแก้ไขตัวหนังสือนะคะ เราสามารถใช้ตัวเครื่องมือนี้นะคะ select an element นะคะ เข้าไปจิ้มตัวที่เราอยากจะแก้นะคะ แล้วก็ double click ตรงแท็กของ span ตรงนี้นะคะ แล้วก็แก้ไขตัว หนังสือตรงนี้ได้เลยนะคะ อย่างเช่น อันนี้เป็นต้นนะคะ เพื่อที่เราจะเห็นตัวอย่างการใช้ Inspect Mode นั่นเอง ส่วนฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเป็นการแก้ไข CSS นะคะ ถ้าเราลองจิ้มจิ้มดูเนี่ยมันก็จะมีโค้ดให้เราดูนะคะ มีหลายแบบมากเลย มีทั้ง Compute เป็นโค้ด Layout ทั้งสีทั้งทุกอย่างนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะลองเปลี่ยนสีตัวหนังสือตัวนี้นะคะ ให้เป็นสีแดงนะคะ สมมตินะก็จะเลือกแท็กนี้นะคะ แล้วก็สามารถลองใส่ CSS เข้าไปได้นะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นวิธีการ Inspect Mode แบบเบื้องต้นนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ภาษา HTML CSS นะคะ เราก็จะแนะนำให้ทุกท่านกลับไปเรียนก่อนนะคะ เพื่อที่จะมาแก้ไขตัวนี้ได้ ก็ถ้าใครใช้ CSS HTML เป็นแล้วก็เราก็จะใช้งานไอตัว Inspect Mode ได้แบบไม่ลำบากนะคะ มันมีอะไรให้เราเล่นเยอะมากเลยนะคะ ปัจจุบันของตัว Developer Mode ทุกคนก็ลองไปสามารถใช้งานได้บน Google Chrome นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันต่อในวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ